ตัดเส้นหมี่ก่อนนะคะ เพื่อให้มันสั้นๆหน่อยเวลาเรากินเวลาเราผัดมันจะได้ไม่ลำบากนะคะ
สูตรทำหมูหมัก10 นาทีครับ
ค่ะ ไม่ต้องกลัวหมูเจ็บเลยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมนุ่มๆเลยนะแบบเนี้ย
ค่ะ
วันนี้ได้กินเมนูเส้นนะครับ
ค่ะ
นี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เป็นวันฝนตก
ค่ะตกตั้งแต่เมื่อวานก็ตก เมื่อคืนก็ตกแฉะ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 แล้วเช้านี้ก็ตกอยู่นะคะ
แบบนี้เสียวน้ำท่วมเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
ไปไหนไม่ค่อยได้เลย
แล้ววันนี้ก็จะมีเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่แล้วก็เป็นเส้นหมี่ ถ้าให้ผมเดานะเส้นหมี่ไวๆ
ค่ะคุณยาย ไปไหนไม่ได้ฝนตกคุณยายก็หาอะไรบ้านนี่แหละค่ะมีอะไรก็ทำ
แบบเนี้ยทำอะไรแม่เส้นหมี่
ทำกัน เอาอ๋อคุณยายจะผัดซีอิ๊ว หมี่ขาว
อ๋อ หมี่ผัดซีอิ๊ว
ใช่ค่ะหมี่ขาวผัดซีอิ๊วก็ได้นะคะเรียกแบบไหนก็ได้ค่ะ
เรียกได้หมดครับคุณผู้ชม
ค่ะ ของเรามีในบ้านนี่แหละค่ะฝนตกไปไหนไม่ได้เราก็ทำแบบนี้แหละค่ะ
โอ้ ได้กินคะน้าด้วยนะครับ
ค่ะมีคะน้าอยู่
แจ่มๆเลย มามีอะไรบ้างครับแม่
ก็จะมีเส้นหมี่อันนี้ของคุณยาย1ห่อนะคะ180 กรัมคุณยายแช่ไว้ประมาณ3นาที4นาทีพอมันนิ่มๆนะคะนี่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีคะน้า150 กรัมนะคะอันนี้กรัมหนึ่งคุณยายไปซื้อมากรัมหนึ่งมันอยู่ในตู้เย็นนะคะหมูของคุณยายค่ะหมูติดมันอยู่ในตู้เย็นนะคะ250 กรัมค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีไข่4ฟอง
อ๋อ
พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ1ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ2ช้อนโต๊ะ น้ำมันสำหรับผัดนะคะอันนี้3ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้สำหรับผัดนะคะ
อ๋อ
อันนี้สำหรับหมักหมูนะคะก็จะมีน้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะน้ำตาล1ช้อนชาซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีไข่1ฟองนะคะ อันนี้น้ำนะคะไว้สำหรับเวลาเราผัดถ้ามันแห้งเกินไปเราเติมน้ำได้นะคะคุณยายเอามา100 ml นะคะ
ครับ
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะตัดเส้นหมี่ก่อนนะคะเพื่อให้มันสั้นๆหน่อยเวลาเรากินเวลาเราผัดมันจะได้ไม่ลำบากนะคะนี่ค่ะ
อ๋อต้องตัดด้วย
ค่ะตัดค่ะไม่งั้นเวลาเราผัดมันจะ
มันจะพันกันไปเลยนะครับ
ยากพันกันค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้หมี่แห้งนะครับ
หมี่แห้งนะคะ
เส้นหมี่ที่เป็นแห้งๆครับ
เราเอามาแช่น้ำค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ นี่นะคะหมูของคุณยาย
โอ้วันนี้ใช้เป็นหมูติดมันด้วยนะครับ
ค่ะมันมีอยู่ในตู้เย็นนะคะฝนตกไปไหนไม่ได้เราก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ ทุกอย่างนะคะ ซอส ปรุงรสนะคะ
ผงปรุงรสอีกทีครับ
ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ มาค่ะ
ตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยสำคัญผมว่านะ
ค่ะ เพราะว่าเขาจะทำให้หมูเราเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะ เราคลุกเคล้าก่อนค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันอีกทีนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ
เนี่ย เหมือนกับ มีขาวผัดซีอิ๊วแบบ หมูหมัก
ค่ะ
เพิ่มชื่อเมนูไปครับ
<laughs> มาค่ะ คุณยายก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันพืช น้ำมันพืชยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ในบ้าน
<laughs>
เราใส่เพื่อให้ หมูนุ่ม เราขยำขยำไปเลยนะคะ เราขยำแบบกลัวไม่ต้องกลัวหมูเจ็บเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> เครื่องปรุงเรามันจะได้เข้าเนื้อหมูเลยนะคะ
แม่มีเล่นมุกด้วยเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็หมักไว้ เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีนะคะ ให้เนื้อหมูของเรานุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยผัดนะคะ
ครับ มาครับ10 นาทีผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชม
คุณยายจะเปิดแก๊สแล้วนะคะ เราหมักหมูได้ที่แล้วค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้หมูไม่กลัวเจ็บเลยนะครับ
<laughs>
เปิดแก๊สกันเลยครับผม
นี่ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ
นี่เป็นน้ำมันหมูนะครับ
ค่ะ ยายใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยนะคะ ค่ะ กระเทียมของคุณยายเหลืองแล้วนะคะ ยายก็จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ
หมูหมักครับ เนี่ยคุณผู้ชมนุ่มๆเลยนะแบบเนี้ย
ค่ะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ ติดมันด้วยค่ะ
หอมมากครับ
หมูออกหอมๆแล้วนะคะ
ไก่ขัน
<laughs> ฝนตกแบบนี้ไปไหนไม่ได้ มีอะไรก็ทำกินได้เลยนะคะ ของเรามีเองในตู้เย็น นี่ค่ะ
สูตรทำหมูหมัก10 นาทีครับเหมาะๆเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห ดูนุ่มๆอ่ะ
หมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ มาค่ะ คุณยายจะ ลดไฟนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คุณยายจะเอาหมูไว้แถบนึงนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราตอกไข่ใส่เลยนะคะ
วันนี้ใช้ไข่ไก่4ฟองเลยนะครับ
ค่ะ ใครชอบไข่มากไข่น้อยก็ได้นะคะ ใครชอบน้อยก็เอาแค่2ฟอง3ฟองก็ได้นะคะ แต่บ้านนี้ชอบกินไข่
วันนี้กินไข่เยอะๆครับ
กินไข่เก่งค่ะ
4ฟองเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
แล้วก็โคเลโคเล
ค่ะ โคเลโคเลโคเลนะคะ หมูลงมาใส่เลย
นี่
วันนี้สรุปแล้วเราใช้ไข่5 ฟองนะคะใส่3 ฟองหมักหมู1 ฟอง <laughs> ค่ะหมูกับไข่ของยายก็ เกาะกันดีเลยนะคะมาค่ะใส่หมี่
ถ้าเป็นผัดซีอิ๊วเนี่ยจะมีไข่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เส้นหมี่ถ้าท่านผู้ชมลวกแล้วแช่น้ำแล้วก็หากระชอนกองหน่อยนะคะไม่งั้นเวลาเราใส่ไปมันจะมีน้ำเยอะจะทำให้เส้นหมี่เรามันแฉะนะคะ
อืม อ๋อ
นี่คุณยายก็เอามา ใส่กระชอนไว้ก่อน
อ๋อถ้าทำแบบเนี้ยเส้นหมี่จะไม่แฉะ
ค่ะ ไม่แฉะแล้วก็ไม่เละนะคะ
อืม
นะคะเดี๋ยวคุณยายจะเพิ่มน้ำนิดหน่อยเพื่อให้เส้นหมี่เราสุกนะคะ นี่ค่ะ
น่าอร่อยครับคุณผู้ชมวันนี้ได้กินเมนูเส้นนะครับ
ค่ะ วันไปไหนไม่ได้นะคะวันฝนตก <laughs> พาลูกกินง่ายๆคนละจานละจานก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม แต่ผัดซีอิ๊วก็จะประมาณนี้ครับเขาจะเน้นสีสันและความเข้มข้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ หมูเยอะไข่เยอะ <laughs>
อืม เวลาเราทำกินที่บ้านเนี่ยมันจะดีอย่างนี้ครับ ชวนกันทำกินกันพวกเรา
นี่ค่ะ
ทั้งคุณผู้ชมในช่องด้วยนะครับ ทำกินกันเองครับถ้าพอมีเวลา
<laughs> พอมีเวลาก็ทำกินเองในบ้านนี่แหละค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยมีเวลาก็รับชมกันได้ครับ
ค่ะแล้วก็เอาไปทำ
เผื่อวันว่างอาจจะได้มีไอเดีย คุณผู้ชมเลื่อนดูได้เลยนะครับโอ้โห
<laughs>
เราเกือบ700เมนูแล้วนะครับแบบไม่ซ้ำ
มาค่ะ มาลำปรุงรสกันเลยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ อีกซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้
ซีอิ๊วขาวนะครับเมื่อกี้
น้ำมันไอ
<laughs> ซีอิ๊วดำครับ
ซีอิ๊วดำค่ะ
บางทีแม่ก็หลงหลงลืมๆนะครับ
น้ำมันหอยนะคะ
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดาของคนแก่ค่ะน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ
นี่แล้วก็ผัดเลยครับ ของบ้านเราเนี่ยจะผัดเยอะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ากินหลายชีวิตนะครับ
ค่ะ
บางทีคุณผู้ชมอาจจะลดสัดส่วนได้บางทีอยู่กัน2คนอะไรเงี้ย
ค่ะลดได้นะคะ
แต่นี่บางทีถ้าเกิดว่ากินหนักๆก็2คนก็หมดได้นะครับ
อันนี้ ค่ะ <laughs> อันนี้คุณยายอยู่หลายคนนะคะสี่ชีวิต5ชีวิตนะคะ
มีไวๆห่อใหญ่นะครับ ห่อ180อันนี้นะ
180 กรัมนะคะ
เวลาตัดเส้นนี่ผัดง่ายจริงด้วยเนาะ
ค่ะ
ไม่ติดกันเกิน เริ่มสีสันดีแล้วครับ
ค่ะนี่ค่ะยายก็จะใส่ผักลงไปเลย
คะน้าครับผัดอย่างเงี้ยเขาเหมาะกับคะน้านี่แหละเนาะ
ค่ะ
ผัดให้คะน้าสุกนะครับ
นี่ค่ะ นำเสร็จแล้วนะคะมาค่ะทีนี้ก็อันดับสุดท้ายนะคะพริกไทยป่นค่ะ โรยลงไปได้เลย
หรือผู้ชมจะไปโรยหน้าจานก็ได้ครับเดี๋ยวหน้าจานเราก็อาจจะโรยอีก
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราโรยใส่ไปในนี้ก่อน
แล้วแต่ความชอบ
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะอย่าปิดแก๊สนะคะ ค่ะ
ลองจานกันเลยครับคุณผู้ชม
มาค่ะ
จะได้กิน
จะได้กินกันแล้วนะคะ นี่
<laughs> นี่
จานใหญ่ๆเลยค่ะ
อันนี้แบบมันจะไม่ติดกันด้วยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัว โอ้โหจานใหญ่ นี่ถ้าผมกินคนเดียวนี่ทั้งวันเลยเนี่ย
<laughs> ทั้งวันก็ไม่หมดค่ะ
กองภูเขา
ต้องเอาเยอะๆแบบนี้แหละ
แต่แบบนี้น่าอร่อยนะครับคุณผู้ชม เราจะกินเปล่าๆก็ได้หรือเอาไปปรุงก็ได้นะแบบนี้
ค่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วแต่ชอบเลยนะคะ
อร่อยนะครับ
นี่ก็เหมือนกันถ้าลูกชอบปรุงก็เดี๋ยวก็จะเอาน้ำตาลหน่อยนึง ทีนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วหมูหมักสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
โอ้ตอนนี้เรียกได้หลายชื่อเลยครับให้คุณผู้ชมช่วยตั้งดีกว่า
<laughs> นี่ค่ะ
แต่อันนี้ยังไม่เคยมีในช่องนะครับเคยมีแต่ผัดหมี่
โบราณอันนั้น
แต่ว่าอันเนี้ย เป็นผัดซีอิ๊วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวคุณยา
เขาจะมีไข่อะไรอย่างนี้
ยลองชิมหมูก่อน หมูแล้วนุ่มมากแล้วก็มีรสชาตินะคะ ผัด
เพราะว่าแม่ขยำโดยไม่กลัวหมูเจ็บนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ยายชิมเส้นก่อนนะคะ
<laughs> เส้นก็เส้นหมี่ขาวนะครับวันนี้
แต่ รสชาติดีมากเลยค่ะนี่นะคะ เส้นหมี่เราก็นุ่มแล้วก็ไม่แข็งนะคะไม่แข็งกระด้างเราทำประมาณนี้แล้วก็
อืม
รสชาติรวมแล้วอร่อยมากทั้งหมูทั้งไข่
เรา ไม่ต้องลวกอ่ะเนาะ
นัว ไม่ต้องลวกค่ะไม่ต้องลวก
อืม นี่คุณผู้ชมจะได้แบบนี้เลยครับแล้วก็ไม่ติดกันนะไม่พันกันด้วย
ค่ะ ไม่พันกันด้วยแล้วก็ไม่ติดกระทะแล้วก็ จะไม่เป็นก้อนด้วยนะคะท่านผู้ชมผัดทีแรกท่านผู้ชมก็เติมน้ำนิดหน่อย
อืม อืม
ค่ะ
มาผมขอชิมบ้างครับ
มาค่ะอร่อยมาก
ฝนตกป๊อแปะป๊อแปะครับวันนี้
ค่ะ
ชิมมั่งชิมมั่ง
ปล่อยไปปล่อยทั้งวันทั้งคืนนะคะ
โอ้โหไก่ตัวนี้ขันแรงมาก
นี่ <laughs> นี่ค่ะอร่อย แม่ว่าแบบนี้ไม่ต้องปรุงก็ได้ นอกจากว่าถ้าใครชอบเผ็ด ใส่พริกป่นนิดนึง
ต้องลองกัน แต่ผัดซีอิ๊วอะส่วนมากผมก็ไม่ค่อยปรุงหรอก
ใช่ เหมือนปู่นะคะปู่ก็เหมือนกันถ้าทำก๋วยเตี๋ยวปู่ยังไม่ปรุงเลย
หอมดีครับ โอ้ โอเคเลย
นะไม่ต้องปรุงเลยอ่ะอร่อยมาก
เส้นหมี่เนี่ยไม่แห้ง
ไม่แข็งด้วยนะคะ
ไม่แข็งฉ่ำๆโอ้ดีครับคุณผู้ชม
แล้วหมูเราก็นิ่ม นุ่มเลยอ่ะ
อืม
ขนาดแค่10 นาทีเองนะ
อืม แต่ผัดอย่างเงี้ยผมว่า ต้องใส่พริกไทย
ใส่พริกไทยเนาะตอนกินใช่ไหม
อืม ไม่ ตอนที่แม่ใส่อะ ขาดไม่ได้จริงๆมันจะฉุนขึ้นมาดิ
มันจะมีความหอมเวลาเรากินอ่ะ
เหมาะมากครับ
ถึงเราจะไม่โรยตอนกินอ่ะตอนที่เราไม่โรยตอนกินเราไปกินแบบนี้ก็มีกลิ่นพริกไทยอยู่ หอม
หมูแต่ ชอบหมูหมัก สูตรหมูหมัก10 นาทีครับคุณผู้ชมแล้วก็ใช้ได้เลย
ถ้าเป็นหมูติดมันอย่างนี้ยิ่งอร่อยค่ะ
อืม
อร่อยมาก
แล้วก็ตอนเราทำก็ขยำไม่ต้องกลัวหมูเจ็บ
ค่ะไม่ต้องกลัวหมูเจ็บเลยนะคะขยำให้มันแรงๆเลยเนื้อ เครื่องปรุงที่เราหมักไว้มันจะได้เข้าเนื้อหมู
อืม
นุ่มๆเลยเนาะ
อืม
นุ่มๆเด้งๆเลยอร่อยมาก
กลายเป็นว่าผมชอบกว่าผัด หมี่โบราณอีก
ใช่ อันนี้เขาจะคนละรสชาติกันหมี่โบราณคือว่าอันนั้นเราใส่ถั่วงอกใส่ต้นหอม
อืม อืมใช่
มันจะทำให้มันจืดลงไปนิดนึง
อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชมแต่อย่าลืมนะครับหมี่ไม่ต้องไปลวก
ไม่ต้องลวกค่ะหมี่ไม่ต้องลวกแค่แช่น้ำสัก3 นาที4 นาทีแล้วก็เอาขึ้นมาค้างไว้บนกระชอนเลยค่ะให้น้ำมันหยดลงไปให้หมดแล้วเราค่อยเอาไปผัดถ้าไม่งั้นแล้วพอเราเอาขึ้นปุ๊บเราไปผัดแล้วมันจะมีน้ำเยอะแล้วมันก็จะทำให้หมี่เราเละ
อืม
เราค่อยมาเติมน้ำตอนที่เราผัดทีหลัง
อืม
เส้นหมี่เขาก็จะนุ่มแบบนี้นะคะ
อร่อยครับคุณผู้ชม มันจะฉ่ำๆแล้วหมูเรานี่อร่อยจริง
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีกะหล่ำปีหรืออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคะน้านะคะถ้าอันนี้คุณยายมีอยู่แล้วเลยตู้เย็นคุณยายก็เลยใช้ผักคะน้าถ้าใครไม่มีผักคะน้าใช้กะหล่ำปีก็ได้ค่ะ
อืม
กะหล่ำปีก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
มันจะหวานอันนั้นนะกะหล่ำปีอ่ะ
อืมใช่กะหล่ำปี
ค่ะ เราล้างแล้วเราก็ เอากระชอนกองไว้ก่อนเพราะว่ากะหล่ำปีเวลาเราล้างอ่ะน้ำมันจะขังเยอะ
อ๋อใช่
ค้างเอานะเอาใส่กระชอนไว้น้ำก็ไหลหมดก่อน
บางทีต้องเอามาสะบัดสะบัดอีก
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเวลาเราไปผัดแล้วมันจะแฉะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมลองไปทำดูเลยนะครับ แบบเนี้ย เส้นหมี่อ่ะมันจะอร่อยในตัวเลยนะครับแล้วก็เครื่องที่เราหมักหมูเราใส่ไปหมดเลย
ค่ะ ใส่หมดเลยไม่ต้องกักไว้เลยค่ะ
แล้วผัดรวนกับไข่
ค่ะ
แล้วไข่ก็จะได้รสชาตินั้นมาด้วย
ค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยรวมกันอยู่ในนี้เลยนะคะความอร่อยแล้วก็ ถ้า3 คนหรือ4 คนเนี่ยวันหนึ่งทั้งวันกินได้เลยค่ะสบายไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม อร่อยครับชอบ
คนละจานละจาน
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สวัสดีวันฝนตกนะครับคุณผู้ชมบ้านคุณผู้ชมตกกันบ้างไหมครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกวันนี้ผัดซีอิ๊วหมี่ขาวหมูหมักของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
อร่อยมาก สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ